คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับรางวัลจากเวทีการประกวด Thailand Energy Award สองพันยี่สิบสาม ด้านพลังงานทดแทน ประเภทโครงการเชื้อเพลิงชีวภาพ ภายใต้ผลงานโครงการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและต้นแบบระบบผลิตก๊าซไบโอมีเทน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งได้มีพิธีมอบรางวัล Thailand Energy Award สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้นะคะ โดยมีรองศาสตราจารย์ประเสริฐ ฤกษ์เกรียงไกร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นผู้แทนรับรางวัลค่ะ พร้อมด้วยนายประเสริฐ สินสุขประเสริฐนะคะ ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงพลังงาน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้มีผู้รับรางวัลในด้านพลังงานไทยระดับสากล หรือว่า Thailand Energy Award สองพันยี่สิบสาม จากการประกวด ห้า ด้านด้วยกันนะคะ ได้แก่ ด้านพลังงานทดแทน ด้านอนุรักษ์พลังงาน ด้านพลังงานสร้างสรรค์ ด้านบุคลากร และด้านส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทน ที่ได้ร่วมกันสร้างผลประหยัดพลังงานโดยรวมให้กับประเทศได้กว่า ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ตันทีเดียวค่ะ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและต้นแบบระบบผลิตก๊าซไบโอมีเทนอัด CBG โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้ร่วมมือกับบริษัท ซี พี พี จำกัด และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและต้นแบบระบบผลิตก๊าซไบโอมีเทนอัดขนาด หก ตันต่อวัน โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ จะทำหน้าที่เป็นผู้ออกแบบและผลิตก๊าซไบโอมีเทนอัด โดยใช้เทคโนโลยีของมหาวิทยาลัย ซึ่งได้รับความร่วมมือด้านเทคนิคจาก Evonik Industry เอ จี จากประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งสามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพก๊าซชีวภาพให้เป็นก๊าซไบโอมีเทนอัด หรือว่า CBG ที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับ เอ็น จี วี เลยทีเดียวนะคะ กำหนดลักษณะและคุณภาพของไบโอมีเทนสำหรับยานยนต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยบริษัท ซี พี พี จำกัด ซึ่งเป็นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม และทำการผลิตจำหน่ายก๊าซชีวภาพของบริษัทให้กับศูนย์ เพื่อนำไปผลิตเป็นก๊าซ CBG ค่ะ โดยปริมาณการจำหน่ายก๊าซไบโอมีเทนอัดในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ได้มีการจำหน่ายก๊าซให้กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่สถานีบริการมุทุลัคนา และสถานีบริการช้างเผือก อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยมีปริมาณของการจำหน่ายก๊าซไบโอมีเทนอัด เก้าร้อยสามสิบสาม ตันต่อปี และประโยชน์จากก๊าซไบโอมีเทนอัดยังช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนออกสู่บรรยากาศได้โดยตรง มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะ โดยใช้งบประมาณในการลงทุน หกสิบหกจุดสองสี่ ล้านบาท มีอัตราผลตอบแทนภายใน สิบสองเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลาคืนทุนประมาณ เจ็ด ปีค่ะ การประกวด Thailand Energy Award สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ก็จัดขึ้นโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงานค่ะ เพื่อที่จะเป็นการยกย่องผู้ที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุน ให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานและพัฒนาพลังงานทดแทน ที่ดำเนินการอนุรักษ์พลังงานโดยสมัครใจนะคะ และขยายไปสู่ด้านพลังงานทดแทนจนประสบความสำเร็จในการดำเนินงานด้านพลังงานค่ะ อันมีผลงานดีเด่นจนเป็นที่ประจักษ์แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่องค์กรต่างๆ จนนำมาแลกเปลี่ยนและเรียนรู้ให้กับผู้สนใจได้ ทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในทุกระดับด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast